โอ้ยเรื่องนี้นะครับผมเป็นซีรีส์ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่คาดคิด เพราะว่าในหลาย ๆ ที่เนี่ยให้คะแนนเรื่องนี้เยอะ แต่สำหรับผมผมไม่เข้าใจ คุณอาจจะบอกว่าเหมือนกับผมแบบเป็นพวกขี้แพ้หรือว่าเป็นพวกที่ไม่เคยเจอความรักเลยก็ได้ แต่ผมไม่อินกับซีรีส์เรื่องนี้เลยครับผม Tonikaku Kawaii ครับผมภรรยาผมน่ารักนะครับอันดับที่ 12 ของรายงานในเว็บประจำสัปดาห์หรือว่า Fly Me to the Moon นะครับผมไม่อินแล้วผมไม่เข้าใจแล้วผมแบบเหมือนกับ ผมไม่รู้ว่าผมดูเรื่องนี้แล้วผมจะชอบตรงไหนอ่ะนอกจากความซิมพระเอกกับตัวของแบบภรรยาเขาอ่ะคือผมรู้ว่าภรรยาคนสวยอ่ะ แล้วไงอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากรู้ต่อครับผมหลายๆเรื่องอ่ะมันก็มีครับไอ้เรื่องที่เหมือนกับประมาณว่าเป็นแนวความรักที่แบบพระเอกรักนางเอกมากเลยว่ามันไปอ่ะแต่แบบมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอะแล้วตรงนี้ก็คุคาวาอี้ในตอนที่หนึ่งเป็นตอนที่น่าเบื่อมากเพราะว่ามันก็วนเวียนอยู่แค่ไอเดียเนี้ยคือมันวนเวียนอยู่แค่ไอเดียที่เหมือนกับประมาณว่าพระเอกคือเหมือนกับเจอตัวของน้องนางเอกเราที่ชื่อว่านากิสะอะไรสักอย่างแป๊บนึงนะที่ชื่อว่าตัวของน้องเนี้ยน้องหัวชมพูเรานะครับซึคาสะเนี่ยแล้วรักเขามาก คือรักเขามากรักตั้งแต่แรกพบคือเหมือนกับเป็นแบบ เขาเรียกไงเป็นคนที่แบบว่าเป็นโชคชะตาชีวิตเป็นเจ้าหญิงคากุยะอะไรมาคือรู้ว่ารักเขาอะแต่ถึงจุดนั้นน่ะปัญหาของเรื่องนี้ผมว่ามันมาจากเรื่องของแบบความรวดเร็วของการเดินเรื่องแล้วก็เหมือนกับเป็นอารมณ์ความรักโรแมนติกที่ด้านหนึ่งอะด้านที่มันขาดคือด้านที่มาจากตัวของน้องผู้หญิงแล้วผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าเรื่องจะพัฒนาไปจากจุดที่แบบตอนแรกแค่เจอหน้ากันแล้วก็รักกันอยากจะแต่งงานกันผมว่ามันเป็นอะไรที่เร็วเกินไปมันเป็นอะไรที่เร็วเกินไปจนผมไม่อินละผมไม่อินแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนกับก็หรอก็อาจจะรักแรกพบกันหรืออะไรนู่นนี่นั่นกันอ่ะคือไม่รู้เลยครับผมคือเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่แบบใช้ feeling แบบกลวงๆอ่ะใช้ feeling แบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยมีความรักคุณเจอรักแท้ไม่ว่าจะเป็นไงคุณก็อยากจะแต่งงานกับเขาเลยนู่นนี่นั่นอ่ะคือมันเป็น feeling ในใจอ่ะแต่ใน narrative อ่ะมันเป็นอะไรที่มัน suck มากอ่ะเพราะว่าในด้านของการเล่าเรื่องคือแบบคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตลกนะที่แบบว่าเหมือนกับพระเอกคือตอนแรกก็เหมือนกับเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นอยู่ดีๆไปปุ๊บเดินไปเดินมาไปเจอตัวของน้องนางเอกของเราที่แบบน้องนางเอกเราคือสวยมากอะไรมากแล้วพระเอกคือเหมือนกับซิมแดกแล้วบอกอู้สุดยอดเลยเขาสวยจังเลยเอาจะไปหาคนหน่อยขอเบอร์หน่อยครับแล้วก็ระหว่างนั้นคือโดนรถชนพอโดนรถชนปุ๊บผมเข้าใจว่าตรงนี้เหมือนกับมันก็มีติดตลกอยู่ที่ผมก็ชอบก็คือแบบว่า มันติดตลกที่เหมือนกับพระเอกเหมือนกับพยายามจะดิ้นรนแบบไปขอเบอร์เขาหรืออะไรนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ขำดีนะคือมันก็สามารถพอเดาได้อยู่ว่าเหมือนกับประมาณว่าน้องนางเอกอะซึคาสะคือเหมือนกับแบบชอบในความจริงใจของพระเอกมั้งชอบในความแบบซื่อตรงก็เลยแบบสุดท้ายก็เลยรักเขาหัวปักหัวปำหรอแต่แบบถึงเวลานั้นมันเป็นการ narrative หรือว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันกลวงมากอะคือมันดูเหมือนกับไม่มีอุปสรรคมันดูเหมือนกับไม่มีแบบปัญหาขวากหนามหรือแม้แต่เหมือนกับเป็นการทดลองวัดใจซึ่งกันและกันอะมันดูเป็นความรักกลวงๆอะที่แบบว่าเหมือนกับแบบคือแค่คนสองคนมาเจอกันแล้วก็รักกันเลยอะมันไม่มีค่า คือเวลาเราดูซีรีส์แนวความรักหลายๆเรื่องอะสิ่งที่ผมจะสังเกตหรือว่าสิ่งที่ผมจะชอบมากกับซีรีส์แนวความรักแบบนี้คือเรื่องที่ว่าความรักตรงนั้นอะมันมีค่าอะไรให้แบบว่าเราได้ติดตาม บางคนกว่าจะรักกันได้คือเหมือนกับประมาณว่าต้องแบบดูใจซึ่งกันและกันต้องเหมือนกับพยายามทดสอบซึ่งกันและกันมีปัญหาครอบครัวการเงินปัญหาของเพื่อนปัญหาของรักที่2รักที่3คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าทำให้แบบว่าเวลาเราดูซีรีส์อะมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นแบบคุณค่าข้างในอ่ะคุณค่าในความสัมพันธ์ตรงนั้นที่เราอยากจะรอติดตามแล้วว่ามันไปอ่ะแต่ซีรีส์ตัวเนี้ยกลับกลายเป็นซีรีส์แบบว่ามันน่าเบื่อมากเพราะว่าท้ายที่สุดอ่ะมันก็แค่เป็นเรื่องราวที่แบบเกี่ยวข้องกับประมาณว่าคือแบบพระเอกชอบน้องนางเอกมากรักเขามากคือชมเขาว่าสวยอะไรนู่นเนี่ยแล้วก็รักเขาแล้วก็ได้กันเลยอ่ะน้องนางเอกก็ไม่เคยพูดด้วยซ้ำว่าแบบตัวเองชอบพระเอกเพราะอะไรหรือยังไงหรือว่าจะเฉลยตอนหลังเรานี่ผมก็ไม่รู้ว่าคือผมเข้าใจนะผมก็เลยเหมือนกับให้ตัวของแบบไอ้เรื่องนี้ยังอยู่ที่อันดับที่12อยู่เหตุผลหนึ่งคือเหตุผลที่ว่าตัวของโทนิคาคุคาวาอิอ่ะถ้ามันจะเดินเรื่องเป็นแนว mystery ปริศนาผมว่ามันก็ใช้ได้คือเป็นแนวปริศนาที่เหมือนกับรอให้เราติดตามว่าตัวของซึคาสะเป็นใครทำไมอยู่ดีๆถึงคิดที่จะมาแต่งงานกับตัวพระเอกทำไมเธอเหมือนกับดูเป็นแบบผู้หญิงที่แบบว่าเรียกว่าไงเดียดูผีผามดูแบบตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับเธอเป็นใครกันแน่ผมว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดของการวางความลับของเรื่องที่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่อะแต่ถึงจุดนั้นมันเป็นจุดที่ผมเข้าใจว่ามันก็แค่เหมือนกับเป็นเรื่องแบบแนวน่าเบื่อที่แบบว่าถ้าเราจะดูเพื่อเอาในความรักหรือการแสดงความรักของสองตัวละครอะมันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเหมือนกับตัวของแบบไอ้พระเอกที่แบบว่าเหมือนกับซิมหล่อสุดๆก็คือแบบว่าชมว่าภรรยาสวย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 นู่นนี่นั่นคือกูรู้ว่ามึงสวยกูรู้ว่าเหมือนกับแฟนมึงสวยมากโอเคก็ว่ากันไปน่าอิจฉาแต่นอกนั้นก็การแสดงความรักรูปแบบอื่นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าผมหลับตอนที่ผมดูจริงๆผมหลับอ่ะเพราะว่าแบบบทพูดก็บทพูดมันไปวนมาที่แบบเหมือนกับพระเอกพยายามจะดิ้นรนไปขอเบอร์เขาอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ว่าถามว่ามันตลกไหมมันก็ตลกอยู่อ่ะแต่พอมันวนไปประมาณ2รอบผมก็เลยแบบเริ่มไอ้นี่แล้วผมก็เลยเริ่มแบบอ๋อ ไม่ไหวอ่ะคือแบบโอ้เมื่อไหร่มึงจะอะไรกันสักที เมื่อไหร่มึงจะแบบแค่ไหมคือผมคิดงี้จริงๆอะตอนผมดูอะเพราะว่าแบบมันน่าเบื่อมากนะครับผมแต่ว่าถึงเวลานั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรการวางความลับตัวละครหรือการบิวอะไรต่างๆก็ถือว่ามีอารมณ์น่าสนใจที่ก็ดีพอสมควรเรื่องราวของความน่ารักเองความสดใสของการเป็นสามีภรรยาอะไรนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นการปรุงเนื้อเรื่องที่ก็ไม่ได้แย่เอางี้ดีกว่าน่าจะเป็นซีรีส์แบบแนวครอบครัวแล้วก็การดิ้นรนการใช้ชีวิตรอดในแบบสังคมญี่ปุ่นปัจจุบันอะไรก็ว่ากันไปก็เดี๋ยวต้องมาดูกันไปว่าจะเป็นยังไงกับตัวของซีรีส์โทนิคาคุคาวาอินะครับหรือว่าภรรยาผมน่ารักนะครับผมอ่ะน่าสนใจครับป่ะประมาณนั้นกันกับตัวของอันดับที่12ของรายงานอนิเมะประจำสัปดาห์แรกซีซั่น4 2020นะครับ